สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ไปทำบุญที่วัดนะคะ วันนี้วันพระนะคะ ตรงกับวันอาสาฬหบูชานะคะ วันพรุ่งนี้ค่อยเป็นวันเข้าพรรษานะคะ อันนี้ก็จะไปวัดนะคะ ไปทำบุญนะคะ กับคุณแม่นะคะ ก็กำลังเดิน นะคะ ตอนเช้าๆคุณแม่ก็เดินไปแล้วนะคะ ถือดอกเข้าพรรษาแล้วนะคะ เนี่ย ดอกเข้าพรรษานะคะ จะออกแบบว่า พอถึงฤดูกาลนะคะ วันเข้าพรรษานะคะ หรือว่าตรงกับวันอาสาฬหบูชานะคะ อันนี้เป็นดอกเข้าพรรษานะคะ ดอกเข้าพรรษาก็จะออกนะคะ ก็จะออกตรงตาม แต่วันนี้นะคะ มันแบบว่า เราตัดมาก่อนนะคะ ไหนเอาดอกมาดูสิแม่ ไหนไหนเอาดอกไม้มาดูสิ อันนี้มันจะมันยังช่อไม่ใหญ่นะคะ เพราะว่ามันเพิ่งออก
รถมัน
ถ้าเกิด
<laughs> มันเรื่อยๆเรื่อยๆ
ถ้าเกิดประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งมันจะดอกใหญ่กว่านี้นะคะ อันนี้ดอกเพิ่งออกมันก็เลยเล็ก
แต่นี่พอเข้าพรรษาพอจะเป็นวันพระนี่มันออกเลย มันไม่ได้ออกทั้งปีนะเพราะ
ที่จริงอ่ะมันจะดอกใหญ่กว่านี้ แต่อันนี้มันยังไม่บานเนี่ย
มันจะเป็นงวงลง
มันยังไม่บานก็เลยรีบเอามาไหว้พระก่อนไป
แต่นี้พอออกพรรษาเขาก็จะตายเลย
ไปเดิน นะคะ ไปทำบุญกับคุณแม่นะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ก็ เดินมากันตอกแตกตอกแตกนะคะ ก็ก็ไม่ไกลนะคะ บ้านก็อยู่ใกล้วัดนะคะ ก็ออกมาทำบุญ ก็เดินมากันสองคนนะคะ ไม่ได้ขี่รถมา ไปเร็วเดิน ปีนี้ได้มาแค่ช่อเดียวนะคะ เพราะว่าออกไม่ทัน ไปเลย ก็ฝนตกนะคะ พายุเข้าสองสามวันมานี้ก็เลยแบบว่า ดินแฉะนะคะ อันนี้ก็ออกมาแต่เช้าเลยนะคะ มาทำบุญด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ใครที่ ติดงานติดการนะคะ หรือว่าไม่ได้มา หรือว่าใครที่เข้ามารับชมก็
เลยเอามาน้ำแช่ตา
ขอให้ได้บุญกันทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นวัดบ้านทัดดาวเองนะคะ ในบรรยากาศ ตอนเช้าๆเลยนะคะ ก็จะออกมาทำบุญกัน สองคนนะคะ ก็มาทุกปีค่ะ
แข็ง
ไปเดิน
มาตรงนี้มาตรงนี้เพื่อน
ทุกทุกปีทุกปีดอกเขาจะออกเยอะนะคะ แต่ว่าปีนี้ไม่ได้ ไม่ได้ขยายหน่อนะคะ ก็เลยออกแบบว่าออกช้านะคะ ก็ได้มาแค่ช่อเดียวนะคะ ได้มาสามสามดอกนะคะ ปีนี้
แล้วรถหมุนกลับโอ้ยขึ้น
เดินดีๆ
เดินขึ้นต่ำ
ไป ค่ะเราก็มาถึงวัดแล้วนะคะ นี่ค่ะ มาทำบุญด้วยกันนะคะ เอฟ ซี คนไหนที่เข้ามารับชมก็ขอให้ได้บุญทุกคนนะคะ ใครที่ไม่ได้มานะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ยังเช้าๆอยู่เลยนะคะ
นี่ค่ะพอทัดดาวมาถึงแล้วนะคะ
บรรยากาศ
ก็จะทำการนะคะ ไหว้พระนะคะ จุดธูปเทียนบูชาพระนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็จะนำข้าวปลาอาหารนะคะข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปใส่บาตรนะคะ ก็จะทำการใส่บาตรนะคะ ใครที่มาก่อนนะคะ ก็จะทำการใส่บาตรใส่อะไรนะคะ ก็จะมีการจัดเตรียมโต๊ะวางไว้นะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนนะคะที่ออกมาทำบุญนะคะ ได้ไปใส่บาตรใส่อะไรนะคะ ก็หลังจากเสร็จอะไรหมดเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ที่หลวงพ่อนะคะ ก็ท่านจะมาจากกุฏิของท่านนะคะ เพื่อที่จะมาที่ศาลานะคะ เพื่อที่จะมาให้พรให้อะไรนะคะ แล้วก็มา ฉันภัตตาหารเช้านะคะนะคะบรรยากาศภายในศาลาวัดของบ้านทัดดาวนะคะ ก็จะเป็นวัดเล็กๆ หมู่บ้านเล็กๆนะคะ เป็นหมู่บ้านไม่ใหญ่นะคะนะคะ ทุกเช้านะคะ วันนี้นะคะเป็นวันพระนะคะ ตรงกับวันอาสาฬหบูชานะคะ ทุกๆปีทัดดาวก็จะมากับคุณแม่นะคะ แล้วก็จะ นำดอกเข้าพรรษานะคะ มา บูชานะคะ บูชาพระ รัตนตรัยนะคะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทัดดาวก็ ไม่รู้เรื่องราวอะไรมากมายเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาพูดผิดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่อยู่ทางไกลนะคะ ไม่มีเวลานะคะ ที่จะมาทำบุญในตอนเช้านะคะ หรือว่าใครที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปของทัดดาวนะคะ ทัดดาวก็ขอให้ทุกคนนะคะ ได้บุญกุศลด้วยกันนะคะเนี่ยค่ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะมาทำบุญนะคะนะคะ หลังจากเสร็จอ่ะ ใส่บงใส่บาตรอะไรทุกๆอย่างแล้ว ชาวบ้านมาครบแล้วนะคะ ก็พอสักพักนะคะ หลวงพ่อก็มานะคะ แล้วก็ โยมผู้ชายทุกคนนะคะ ก็จะไปช่วยกันยก ถาดอาหารนะคะ พาอาหารถาดอาหารนะคะ แล้วก็พวกกับคงกับข้าวอะไรนะคะ เพื่อที่จะมาถวายแก่หลวงพ่อในตอนเช้านะคะภัตตาหารเช้านะคะเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเนี่ยค่ะก็เริ่ม นำอาหารนำอะไรมานะคะ วัดบ้านเรานะคะ เป็นวัดเล็กนะคะ แล้วก็มีท่านเจ้าอาวาส อยู่องค์เดียวนะคะ พระอธิการไสวรัตนโชโตนะคะดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเทพประสิทธิ์บ้านของเราเองนะคะเนี่ยค่ะ ตื่นตอนเช้าๆก็จิตแจ่มใสนะคะ ออกมาทำบุญนะคะเนี่ยค่ะ บรรยากาศก็ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่าก็ ไม่มีฝนนะคะ วันนี้ก็จะมีแบบว่ารินพอประมาณนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ตอนเช้าๆนะคะเนี่ยค่ะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปของทัดดาวแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะเนี่ยค่ะ ก็วันนี้มาทำบุญด้วยกันเอาบุญด้วยกันนะคะเนี่ยค่ะ หลังจากที่ เราไป จัดเตรียมข้าวปลาอาหารตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เตรียมเพื่อที่จะออกมาทำบุญ